ฟ้าหลังฝน สวัสดียามเช้าค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะ and น้อง จอมขวัญเฮ้ย ไม่สนใจ ตั้งใจมาก นอนละนอนละ ลินขออะไรลินลิน โอ้เสียงดีแท้ ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้ค่ะ จะเอมาแล้วเอ้ยสำรวจ เอ้ยสำรวจตรวจตรา สวัสดีค่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฝนตกเมื่อคืนค่ะแม่แม่ ฝนตกหนักเลยโอ้ยเล่นน้ำแต่เช้าแล้วคนเก่ง เฮ้ยเฮ้ยไปไหนคะ ทางนี้โอ้พังคอกออกมาละ พังบ้านออกมาละจะเอมาทางนี้ทางนี้มา มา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 ทางนี้ค่ะคนเก่ง สวัสดีค่ะมาทางนี้แล้วลูกแล้ว ทางนี้ไม่เปียก <laughs> เล่นอะไรอีกแล้ว อะไรอะไรไกลลูกไกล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  ไหนไหนเพื่อนหนูอยู่ไหนออกจากบ้านเลยรถใหญ่มารถใหญ่มาโอ้โห รถใหญ่มา ใต้ท้องแม่ปลอดภัยที่สุด ไกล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 ละไล่ไกลไล่ไกล อะไรไล่ไกลแล้ว ชนะเยอะ จะเอ เครื่อง เฮ้ง หางชี้ละ หางชี้ละ เอ๊ะ เอ๊ะ ฟังเสียงนะคะฟังเสียง จอมขวัญได้ปลาไหมลูก หาได้ปลาไหม เอ๊ะสไลด์ เอ๊ะ <laughs> มาอีกแล้วค่ะ หลบหน่อยลูกติดดิสเบรกหน่อยติดดิสเบรกหน่อย สลัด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 เฮ้ยชอบวัวควงกระทา ควงกระทาซ้อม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  <laughs> เอ๊ะ แอะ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  โอ้ควงกระทาเหรอลูกเอาซ้อมควงกระทาหนูจะเป็นนักเชียร์ลีดเดอร์เหรอคะ ฮะ รัมเมเยอร์เหรอโอ้พูดผิดเนาะรัมเมเยอร์นะรัมเมเยอร์ เฮ้ยเสียงอะไรอะ ขาสั้นๆ ชอบขาสั้นๆเวลาวิ่ง จะเอ โอ้ใต้ท้องแม่อีกแล้วนะคะ ตัวจิ๋วจริงๆเลยนะคะจอมขวัญ ดิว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 จ้ะ นี่อะไรอะหลุมหลบภัยเหรอลูก ใต้ท้องแม่คือหลุมหลบภัยอย่างดีเหรอคะ มาแล้ว <laughs>